สวัสดีครับ สำหรับตารางวันนี้นะครับก็เป็น ตาราง หกสิบสอง นะครับ หกสิบสอง นะครับเลขที่เราวางไว้ก็เป็น หนึ่ง ห้า สาม ห้า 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 เจ็ด ห้า เก้า ห้า นะครับ ต่อมาก็จะเป็นหนึ่ง แปด สาม แปด ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า แปด นะครับ ต่อมาก็เป็น สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ เก้า นะครับ แล้วก็เป็น หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก แล้วก็หนึ่ง แปด นะครับ ถัดมาเป็นศูนย์ หก สอง หก สี่ หก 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 แล้วก็แปด หก นะครับ สุดท้าย ก็จะเป็น ศูนย์ สอง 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 สี่ สอง หก สอง แล้วก็แปด สอง นะครับ นี่นะครับเลขที่วางไว้ก็เล่น หนึ่งวันเนี่ย หุ้นไทยจะมีสี่รอบเช้าเที่ยงบ่ายแล้วก็เย็นนะครับ เข้ารอบไหนแล้วก็หยุดได้เลยนะครับเล่นเฉพาะ เอ่อเล่นเฉพาะบน ไม่ต้องกลับนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูหน่อยครับผมก็ไม่ดูว่า มันมีเลขซ้ำกันไหม นะครับเดี๋ยวดูมันมีเลขซ้ำไหม สี่ หก สอง อืมไม่มีนะครับโอเค วันนี้เป็นล็อก หกสิบสองนะครับ บน นะครับอย่างเดียวไม่กลับ นะครับ เข้าเข้าแล้วหยุดนะครับ เซฟตัวเองหน่อยนะครับ อย่างวันนี้เข้าสามรอบนะครับเช้าเที่ยงบ่ายเลยนะครับแล้วก็เย็นก็ไม่เข้าแต่จริงๆเราพอใจตั้งแต่รอบแรกแล้วครับ หนึ่งรอบแล้วโอเคแล้วนะครับอย่าลืมนะครับบนอย่างเดียวไม่กลับนะอันนี้ชุดนี้ ชุดนี้ใช้ได้ตลอด ตลอดชีพนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเผื่อใคร ใครอยู่เส้นทางนี้ก็แนะนำให้เข้ามาดูได้นะครับ ก็จะลงไว้เรื่อยๆนะครับ ลงครบหนึ่งร้อยเลขเมื่อไหร่ก็จะหยุดลง เพราะเพราะไม่ลงบ่อยคือหยุดลงเนี่ยก็คือหมายถึงว่า ศูนย์ศูนย์ถึงเก้าเก้าเนี่ย ถ้าวันไหน เลขมันตกล็อกไหนก็มาดูได้เลยนะครับไม่ต้องทำใหม่ใช้เลขชุดเดิมแบบเนี้ยอย่างสมมุติวันนี้ ล็อกหกสอง ถัดไปเดือนหน้ามันมีล็อกหกสองอีกก็ต้องกลับมาดูล็อกหกสองเนี่ยครับไม่ต้องไปดูไม่ต้องไปทำใหม่แล้วนะครับ ก็ออกอยู่แค่นี้วนลูปนะครับ ตรงนี้ผมทำและวิเคราะห์มาหมดแล้วนะ ฝากกด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ